Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาถอมาเบิ่งอันนี้ <laughs> มันสิว่าอีห่ามึงมันสิว่าเด้อ <laughs> อย่ามาถอมันสิว่าอีห่ามึงเป็นหยังอีหยังเฮ็ดอีหยังก็สิว่าเด้อ <laughs> ท่านผู้ชมอยากฝากแล้วท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม แซ่บ มื้อเช้านี่ข้อยไปตกปลามาพี่น้อง ตกปลากับตำบักหุ่ง เอ้ยอยากฝากเลย แกเนี่ยเอิ้นบ่เต็งเลยเรานะพี่น้อง ต้มใส่ใบยี่หร่าเด้อพี่น้องเนาะ มึงเนี่ย ข้อยไปตกมาแหมท่านผู้ชม โอ้ยอยากฝากเลย สดๆจากหนองเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปตลาดเด้อพี่น้อง อยากกินต้มปลาก็ต้องไปตกปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลงน้ำพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดเด้อ อเมริกาพี่น้อง โฆษณาเล็กน้อยเหล่าลี่ท่านผู้ชม แนวกับก็สิมีลวกผัก ผักหยังวะ ผักแป้นเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ต่อแล้วพี่น้อง ผัก ต่อแล้วพี่น้อง ไม่ส่วนต่อแค่เนี้ย มาผู้ชม โอ้ยสุดสิแล้ว คั่วปลาอยู่ ก็สิได้มากินข้าวเที่ยงพอดีพี่น้อง เฮ้ย ยังกล้าเว้า คุยบักพริกไปทางคนกันนะ ก็ออกไปโซ่ทางนอกนะ เป็นแดงๆ โอเค เป็นกินนะ <laughs> ท่านผู้ชมอยากนะ ผักบุ้งเนาะ บอกแซ่บไปเนาะ มาเข้ามาได้ป่ะ แสดงว่าเพิ่นบ่หิวเลย เพิ่นจัดหนักซ้ำ สองคน โอเค ตอนแรกก็บ่อึด แต่ว่ามันหลายอย่างหลายแนวโพด มาต่อ มันแซ่บ อยากให้กินนำตันดอก ผักหอมไม่หอม หอมหอม คักบ่ อเมริกาเนาะ <laughs> ผู้บ่ได้กินก็มีนะพี่น้องเด้อ <laughs> โฆษณาหนึ่งนะ ผู้บ่ได้กินก็มีจังซี่ สิได้กินแต่ผู้เป็นไทแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้เป็นไทก็หมายถึง สะดวกสบายทุกอย่างนั่นพี่น้อง ผู้เป็นไทน่ะ <laughs> หมายถึง มีปลา มีหม่องเฮ็ดกินนะพี่น้องเด้อ โอ้โห ว่าปลาเนี่ยมันเป็นอีหยังที่แบบ มันกินแฮงพี่น้อง ผู้เป็นไทเลยจั่งสิกิน ผู้เป็นไทก็หมายถึงอิสระเด้อพี่น้องเด้อ มีเงินเนี่ยนะ <laughs> มีเงินซื้อ มีเงินซื้อก็ต้องมีหม่องเฮ็ดกิน
บ่หยัง บ่หา
ยาย
ปลา
มันเด้อพี่ปอบ
บ่หาปลา
ไปตกมื้อเช้าได้ 27 ตัว ต้มสดๆ แล้วกินจากกับเต้าหู้ของพี่ปอบ สุดยอดเลยยาย ใส่ใบยี่หร่าไหมยาย ดึงหัวออกแล้วซดน้ำเนี่ย
ใบยี่หร่ามันเกิดที่เฮียนกูหลายคนเลย
ข่อยฟวกเส้นไว้ ข่อยเขียนว่า กะเพราว่าซั่น ข่อยอยากนิดหน่อยเอาไปผัดกะเพราอยู่
อันนี้ frozen อยู่เฮียนกูตั้งแต่ปีแรก
เนาะ มาต้ม มาไม่กินข้าวจากเม็ดปลา มา แบกผักเลย เอ้ย ผักเลยพี่น้อง
ยี่หร่า
สิตำบักหุ่ง กูสิไปตกปลากันนะ ซั่น 7 โมงครึ่งก็ได้ไปแม่นบ่ ไปชั่วโมงครึ่งนี่ยาย ได้ 27 ตัวแม่ยาย โอ้ย น้ำล้นอยู่บัดนี้ โอ้ย
น้ำไหล
เตรียมอาวุธมาพร้อมเลย <laughs> ข่อยใส่บักพริกสามหน่วยนี่มันคือเผ็ดวะยาย มันโซโดนบ่
มันบ่แม่น
ข่อยว่าตำแหลกเด้อ
สามหน่วยแล้วนะ
อ้าว ข่อยว่าตำแหลก ข่อยตำจุจุจุ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ยังก็โป๊ะมา <laughs> ผักเลยอ่ะ เอาจ้ะ
เอามาลวกหมูสับ
ผัดให้เด็กหน่อยเป็นงานส่ง ผัดใส่หมูสามชั้น สิฮอดบ้านอย่าไห้เด้อ
มันเกิดเองน่ะ บ่หนซามันเลย อีหล่า
อู้ ส่วนไปปลูกสร้างนะ ปาล์ม
ไปเฮ็ดอีหยัง
ให้มันผุ
มันเกิดของมันเอง
แซ่บๆ เลย
ในมัน
คักบ่ใหญ่จ้ะวะ
ในมันหล่นลงมันก็กลับมาอีก กลับ
เฮาเสียใจกับชีวิตอะ มันสมาฟินแต่ย่างสิเฮ็ดจังไดกับชีวิตเฮา
แล้วกุ้งมันเก็บมากลวกเบิดตลอดสวนสแนลเลยมันเอา มันขังเบิด
แซ่บอ่ะ ตำบักหุ่งกับต้มปลามันเข้ากันเนาะ มันบ่ยามเฮาไปเกี่ยวปลาเกี่ยวข้าว
อือฮึ เงี้ยกูหลายถุงอยู่ได้ยีหล่ะ
มาหาเนาะ
บ่มีหรอ
ต้มปลาแบบ
กูสดไว้ตั้งแต่ปีแรกว่าท่านได้กินเนี่ยถุงอยู่
เอาคือกัน ปีนี้ผมอยากตด อีนักสั่งกะเพรามาวันน่ะ ข่อยมาดมเบิ่งใบยี่หร่า อิหยังหมดทุลิตทุลิตฮอลลี่อยู่น่ะ มันไม่เห็นอันอีกคำนึงต่อไปอีกนะ แนวมันอันสายพันธุ์เดียวกันเนาะ ใบยี่หร่าเอาไปลองคุ้มให้แน่สั่งเขาว่าโอ้ย
มันสิพันบ่
9 บาท ต้นแซ่บเนาะบ่หน่อย อย่าไปนี่บัดรุ่นบัดเนี่ยอย่าไปย่ำสิบ่มี9 บาทเป็น20 30ต้นพุ่น เขาปลูกแข็งแข็งไหมอ่ะ
นั่นแม่งกับเผาอีหลีเบิดมันแม่นยี่หล่าเลย
อยู่ละไปกับพ่อกับมิ่น เรียกมันถือ มันก็มาซุ่มใบของมันก็มาแม่นน่ะเนาะมันคือกันเนาะ
อีหล่าถ้าไปขุดเอาอยู่เฮียนกูมาปลูกยี่หล่า
มาอะไรกับพ่อ สั่งกับพ่อออนไลน์แม่ปลูกสั่นว่า ยำบักหุ่งกับต้มปลามันแบบ
ซุมเมืองไทยบ่ได้กินคือตูหรอก
เอ้ยสบายมาก ไม่เสียจักบาททั้งนั้น ขาบมัน
มึงไปซื้อหุงออกมา
ไปอยู่ แต่นอนซ้ำแขนอันนี้เอาใส่ถุงสามหน่อย หัวแดงโทรมาบอก แม่อะไรบอกคงไป ไอ้แต่ซ้ำหน่อยมันเป็นยังไงบอกเป็นบ่สดชื่น อยู่กิมงามงามเอามาจำต้นขาในสองหน่อย จำลงปลาเป็น ร้านกิม โทษกลับขึ้นไปอีกป่ะ ซื้อผักกระแยงไม่แม่นแล้วล่ะ โทษไปบ่หลับ ได้แท็กไปบ่ได้ผักกระแยงครับ สิมาแบ่งใส่เครื่องหนึ่งจะต้มผักกระแยงนี่ต้องโอ้ยหามันสนุก
เป็นหยังคือบ่ปลูก
ยายมันปลูกบ่เป็น
ปลูกใส่น้ำแหม
เฮ็ดแล้ว ปลูกให้แหน่ปีหน้า บ่กินก็ปลูกให้แหน่
เอาดินใส่ทางหลังแล้วก็เอาน้ำปลูกอัน บ่แม่นว่าปลูกใส่แต่น้ำเดียวนี่เอาดินใส่พร้อม ดินใส่แล้วเอาน้ำมาขังไว้
มันก็สิมีน้ำตลอดแต่บ่
อืม
บ่เน่าตาย
ผักกะแยงมันอยู่นำน้ำเนาะ
มันเครื่องบกเครื่องน้ำมั้ยยาย ข้อยว่า
อืม
ผมว่า
อยู่นำน้ำ ผักอันนี้ดี
แบบมันอ่อน แล้วว่าบ่ให้เข้าตู้เย็นแต่ข้อยเอาเข้า
เอาเข้าอยู่แต่ว่าเฮ็ดให้มันแห้งก่อน
อ๋อ
ถ้ามันบ่แห้งมันเน่าไว
เปรี้ยวโอ้ย
มันจั่งได้เน่าหรอกมันเบิดก่อน
ไปมันคิดว่า มันสิแข็งบ่พอข้อยว่าไหมอะ
อืม
ข้อยคือมาข้าวห่อทวงเพราะว่าโอ้ยว่าซั่นเนาะ มันบ่ทันได้พอ 2 มื้อดอก
พอ 2 มื้อแล้วมันจะเบิด ตอนไหนกูก็เก็บมันมีตอน
สุดยอดแน่ เรียกคนข้างจางก่อนนะ
ตอนนี้ดีอยู่ โรงพยาบาลเขานั่นให้ละ วันจันทร์อาจจะไปเจาะเลือด
คันมีผักขาดจั่งซั้นเนี่ย สดไปไตดินไป มีในบ่บ้านเฮา
ก็บ่บอกให้เขาซื้อออนไลน์ให้ เบิ่งในรูปก็ได้ตัวสิเอาเนี่ย ผักตัวไหนแม่เนาะ
ภาษาไทยสิเอิ้นหยัง กูบ่า
ผักคาด
ผักคาดเหรอ <laughs> มันจะว่าผักคาดเหรอ
บ่ฮู้
มันคัมแบ็กจ้ะ มันเป็นแต่ผักเรื่อยๆ ไหม มันคัมแบ็กในผักคาดนะ เอามาเลย ปลูกใส่แก่สวนจะมองหันพอดีเลย
พุ่นของทางไทยอัน ไทยเชฟ
อย่าติดแต่ว่าได้ซับถิ่มอะ มันเป็นผักคือผักแค่ไหนอัน ไอ้อิหยังก็หมู่เจ้าคนลาวแหม เว้ากันน่ะ สิมีผัวสูงๆ แหม
ไอ้น้องบ้านนี่คนลาวมีผัวสูงๆ มี
โอ้ย มันสิมีจักคนอ่ะ เจ้าจื่อได้ว่าผักอยู่หน้าบ้านเฮา
มึงคือจำได้
โอ้ย
หน้าบ้านเรามันมีผักอีหยัง มีแต่ดอกกุหลาบอยู่หน้าบ้านเรา
นี่ผักที่คัมแบ็ก ที่เราว่ากินกับลาบแซ่บๆ เนาะ เฮาก็น่าสิเด็ดมาปลูกใส่บ้านเฮา ผักกันของเวียดนามให้เฮากินเนาะ
ผักอีหยัง
บ่รู้ เฮาบ้านเฮาแม่ ครับ กินแต่ปลามันจะเฮลตี้